สวัสดีครับ อยู่กับ Toyota Altis นะครับ อัปเกรดหลอดไฟหน้าใหม่นะครับ ภายใต้แบรนด์ gpne R2 นะครับ R2 หมายความว่าเป็น 2 แสงในหลอดเดียวนะฮะ ติดตั้งหลอดไฟกับเรานะฮะ เราทำการตั้งไฟหน้าให้ฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เปิด step แรกเป็นแสงสีขาว 6,000 Kelvin Color สว่างกว่าแน่นอนฮะ คันนี้ขึ้นไปถึง 10 เท่าเลยนะครับ ปิดเปิดใหม่ครับ ก็จะเป็นแสงสีเหลือง 3,800 Kelvin Color นะครับ ใช้ตอนฝนตกหนักหมอกลงจัดๆนะครับ ดูค่าความสว่างผ่านเครื่องตั้งนะครับเนี่ยลำแสงถูกต้องนะฮะ เห็นไหมฮะลำแสงสีขาวถูกต้องวัดค่าความสว่างขึ้นเป็นร้อยเลยของเดิมมาแค่ประมาณหลักสิบนะครับ นี่ฮะเป็นแสงสีเหลือง สวยๆแบบนี้ฮะสำหรับใครที่ต้องการอัปเกรดหลอดไฟให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมทักมาในบล็อก inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ทดสอบได้เลยนะครับ สว่างขึ้นแน่นอนรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็มครับ จาก gpne นะครับ